สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาให้ความรู้ เกี่ยวกับหน่วยสัตว์โลกน่ารักนะคะ เรื่องที่อยู่อาศัยของสัตว์แต่ละประเภทนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้กัน เราไปฟังนิทานกันก่อนนะคะ
เจ้าสำลีเดินทางเข้าไปในป่าใหญ่ ระหว่างทางก็ได้พบกับบรรดาสัตว์น้อยใหญ่ที่อพยพมาจากพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมใหญ่ เพราะบ้านของเจ้าสัตว์เหล่านั้นต่างก็พังเสียหาย บรรดาสัตว์ทั้งหลายกำลังเริ่มต้นสร้างบ้านหลังใหม่กันอย่างขยันขันแข็ง เริ่มจากเจ้าช้างลงมือสร้างบ้าน โดยเก็บใบไม้ หินก้อนโต และกิ่งไม้มาสร้างเป็นบ้าน เริ่มจากปูพื้นบ้านด้วยใบไม้ ก่อตัวบ้านด้วยหินก้อนโต และมุงหลังคาบ้านด้วยกิ่งไม้ เจ้ากระต่ายลงมือสร้างบ้านโดยเก็บดินเหนียว กิ่งไม้ และใบไม้มาสร้างเป็นบ้าน เริ่มจากปูพื้นบ้านด้วยดินเหนียว ก่อตัวบ้านด้วยกิ่งไม้ และมุงหลังคาบ้านด้วยใบไม้ เจ้าสิงโตลงมือสร้างบ้านโดยเก็บก้อนหิน ดินเหนียว และกิ่งไม้มาสร้างเป็นบ้าน เริ่มจากปูพื้นบ้านด้วยก้อนหิน ก่อตัวบ้านด้วยดินเหนียว และมุงหลังคาบ้านด้วยกิ่งไม้ เจ้าหมูป่าที่ขาหักยืนมองเพื่อนสัตว์สร้างบ้าน ก็อยากมีบ้านเป็นของตนเองบ้าง แต่ไม่สามารถที่จะสร้างบ้านด้วยตัวเองได้ เจ้าสำลีเกิดความสงสารเจ้าหมูป่า จึงอาสาช่วยเจ้าหมูป่าสร้างบ้าน เพราะเจ้าสำลีรู้แล้วล่ะว่าการสร้างบ้านมีขั้นตอนยังไง เด็กๆ คะ คิดว่าเจ้าสำลีจะออกแบบบ้านให้เจ้าหมูป่าเป็นแบบไหนคะ จะใช้อะไรในการสร้างบ้าน และจะมีขั้นตอนการสร้างบ้านเป็นอย่างไร
เราก็ได้ฟังนิทานไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของสัตว์แต่ละประเภทกันนะคะ สัตว์ประเภทแรกคือสัตว์บกนะคะ สัตว์บกก็ต้องอาศัยอยู่บนพื้นดิน บนพื้นหญ้านะคะ ต่อไปสัตว์น้ำก็ต้องอาศัยอยู่ในน้ำนะคะไม่สามารถมาอาศัยอยู่บนบกได้นะคะ แต่ถ้าเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำจะอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำนะคะเด็กๆซึ่งสัตว์แต่ละชนิดก็จะมีที่อยู่อาศัยเหมือนกัน แต่บางชนิดก็แตกต่างกันไปนะคะ คุณครูมีตัวอย่างที่อยู่อาศัยของสัตว์บางชนิดมาให้ความรู้เด็กๆนะคะเช่น สัตว์ตัวแรกนะคะกระรอกนะคะกระรอกจะอาศัยอยู่ในโพรงบนต้นไม้นะคะเด็กๆต่อไปก็เป็นปลานะคะก็จะอาศัยอยู่ในน้ำไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำลำคลองห้วยหนองน้ำคลองบึง น้ำตกทะเล หรือมหาสมุทรนะคะ แต่ถ้าจะนำสัตว์เหล่านี้มาเลี้ยงไว้นะคะก็ต้องเอามาใส่โหลแก้วนะคะหรือใส่ตู้ปลานะคะเด็กๆต่อไปนะคะมด อาศัยอยู่บนพื้นดินหรือบนบกโดยที่อยู่อาศัยของเขาก็คือทำรังอยู่ใต้ดินนะคะเด็กๆต่อไปนะคะสัตว์ชนิดต่างๆก็จะอาศัยอยู่ในป่าเช่น ช้าง ม้า เสือ สิงโตเป็นต้นนะคะก็จะอาศัยอยู่ในป่า นกจะทำรังอาศัยอยู่บนต้นไม้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่คุณครูนำมาเป็นตัวอย่างให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ จริงๆแล้ว สัตว์มันมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะเด็กๆและที่อยู่อาศัยของเขาก็จะแตกต่างกันออกไป ตามความเหมาะสมของสัตว์แต่ละชนิดนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้คุณครูมีใบงานให้เด็กๆทำกันนะคะ ใบงานก็เรื่องการจัดกลุ่มที่อยู่อาศัยของสัตว์แต่ละประเภทนะคะใบงานที่10ลากเส้นสัตว์ตัวไหนอาศัยอยู่ในถ้ำใบงานที่11ลากเส้นจับคู่สัตว์กับที่อยู่อาศัยนะคะใบงานที่12ลากเส้นจับคู่สัตว์กับที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ